สังเกตว่าแขกก็จะตะกายเปลี่ยนไปค่ะก็สนุกดีรู้สึกแบบ Hello how are you Hi Hi สวยไหม Yeah on this draft people use this tree for spoons, bowls, The red alder are the green, deciduous leafy trees that you see. And they were used for smoking salmon and any other fish. The bottom star face leaning off the trees is called lysine. And it is a fungus and algae that grows. ลงเร็วจังเรวจะขึ้นไปข้างบนเขาโอ้โหว้าวว้าว Oh, you okay? <laughs> Are you no, I'm okay? Okay. So goodbye, So goodbye. So, oh, yeah, so, yeah. so yeah. much. Yeah. เดินเข้ามาในซอกเขาน,นี้เห็นไหม <c oughs> หลังจากขึ้นมา <c oughs> ขึ้นจากทแทมมาแล้วนะคะไม่ใช่ขึ้นนี่ขึ้นเขาด้วยแทมแล้วก็ลงจากทแทมมาก็เดินอยู่ร้านกิฟชอ็อปสักแป๊บแล้วก็มาเดินตามซอกเขาว,วันนี้ก็ฉายเดี่ยวนะคะมาคนเดียวเลอะ แต่อยากจะให้ดูอยู่ตรงนั้นมากเลยกลับกล้องดีกว่าไปกันค่าไปกันค่าอุ้ยไปกันค่า,าอุ้ยลื่นอด้ความที่ว้าวแล้วก็มีผู้คนอยู่ตรงนั้น เราจะเดินข้ามไปฝั่งู้นเลยนะคะหนาวหนาวเย็นเย็นโอ้ยอุยุยจมโอ้ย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 โอ้ Thank you. Whoop, whoop. Ai, <laughs> รยากาศตอนเดินกลับเข้าเรือน,นะคะพี่นกสั่มล้อมาสม่งเเห็นนกไหมมันย้อนแสงอะ่ะมองไม่เห็นนกเต็มเลยคนก็จริงๆเลยจอดถึงสี่ทุ่มนะคะ ย่อยออกเลยย่อยเขานี่ก็ส <c oughs> ี่โมงครึ่งแล้วจะห้ามแล้วกลับทำอะไรทำงานต่อนะคะแล้วเจอกันใหม่พร์ตหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย